ทีนี้เรามาดูเรื่องหมอปลาลงพื้นที่ไปหาเด็ก sixth sense แล้วนะคะ
ค่ะ
น้องส้มโอ6 ขวบแล้วค่ะที่คุณแม่กลุ้มใจบอกว่าน้องเริ่มเห็นผีตั้งแต่น้องขวบเดียวนะคะเพราะว่าตึกที่แม่ลูกอยู่เนี่ยมีคนเคยโดดตึกฆ่าตัวตาย5 ปีผ่านไปน้องเห็นผีมาโดยตลอดและที่สำคัญตอนนี้ลามไปจนถึงผิวหนังและเป็นโรคตุ่มน้ำพองที่รักษาไม่หายด้วย เพื่อความชัดเจนในมุมของแม่ที่อยากรู้แล้วกันนะคะสังคมเราเองก็ตรวจสอบไปพร้อมกันแล้วกันหมอปลาไปแล้วนะคะยุคนี้ก็ต้องหมอปลาใช่ไหมเช็คว่ามีผีหรือไม่มีผี
อืม
ไปที่อาคารตึกนี้แล้วค่ะ อยู่ในซอยวชิรธรรมสาธิต6บางนาเนาะต้องรอให้พระอาทิตย์ตกก่อนหมอปลาบอก
มืดก่อนนะ
ต้องให้มืด เรา
ผีมันกลัวแสงเหรอ
นั่นน่ะสิเรามีภาพจำตรงที่ว่าผีต้องออกมากลางคืนเนาะ
เออ
ประหลาดดีเหมือนกัน
เพราะกลางวันเห็นชัดเกินไป
อ๋อเดี๋ยวจะรู้ว่าไม่ใช่ผี
โป๊ะไงเดี๋ยวโป๊ะ
เดี๋ยวโป๊ะทีนี้หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงอาการเราจะเช็คจากหมอปลาจะอ้วกไหมเจอน้องหมอปลาปกติดีนะคะก็คุยกับน้องนะคะ
อืม
คือเอาจริงๆน้องบอกว่าน้องเห็นผีแล้วน้องพูดเองเป็นเงาดำๆใช่ไหม แล้วเวลาเห็นก็จะกรี๊ดจะร้องไห้จะปวดหัวจะอ้วกจะมีรอยเขียวช้ำแล้วก็ล่าสุดเป็นตุ่มน้ำพอง
คือไม่ใช่เกิดที่บ้านอย่างเดียวนะเวลาเดินผ่านตึกร้างหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่เคยมีคนตายที่นั่นนะน้องก็จะมีอาการออกเลยอ่ะ
ใช่ เช่นไปวัดแล้วเจอเมนผ่านเมนเผาศพน้องก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ตึกร้างตึกเก่าน้องก็กรี๊ดแล้วก็ไปสืบประวัติตึกนั้นเคยมีคนตายอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากคือเด็ก6 ขวบจะเอาการแสดงมาจากไหนอันนี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะหรือน้องจะมี sixth sense จริงใช่ไหมคะคือไปสำรวจห้องที่เขามีการโดดตึกเมื่อ5 ปีก่อนนะคะ นี่ไปถึงห้องแล้วนะ
นี่
ทุกทีที่น้องไปอย่างเมื่อวานนักข่าวคุณจุฑารัตน์บุปผาเนาะ ก็ตามน้องไปปรากฏน้องร้องไห้ทันทีที่ ไปยังห้องนั้นก็คืออยู่ด้านหลังใช่ไหมเพราะห้องจริงอยู่ตรงข้ามกัน
เหรอ
แต่วันเนี้ยวันที่หมอปลาไปก็คือเมื่อวานหมอปลาก็พาน้องไปจุดเดิมกับที่คุณแอนจุฑารัตน์บุปผาพาไปอันนี้น้องไม่กลัวละ
อืม
อืม
ก็จับมือหมอปลาแน่นเลยไม่ทำไมร้องไห้ล่ะลูกพี่เพิ่งบอกว่าไม่กลัว คืออย่างนี้หมอปลาเห็นว่าน้องปกติก็เลยบอกหนูมองไปที่หน้าต่างซิ
อ๋อแล้วพอมองไป
เหมือนชี้เป้าให้มองน้องก็ไม่กล้ามองแล้วน้องก็หันกลับหลังแล้วก็ร้องไห้แบบนี้
อ๋อ
ฟังดูค่ะ
เขากลัวอะไร หนูกลัวอะไรลูก คือแม่แล้วแม่ไปไหนเนี่ย คือทำไมเวลาน้องจะมองตรงหน้าต่างเนี่ยเขาจะร้องเหรอ
เขากลัวค่ะ ปกติเขาจะไม่ร้องแต่วันนี้เขาร้องค่ะแต่เมื่อวานก็ร้องค่ะมาตรงนี้ก็
เพราะอะไรอ่ะถามเขาไหมอ่ะ
แม่ไม่ค่อยแม่เขากลัวค่ะ
มองหน้าลุงมองหน้าลุง คือทำไมหนูต้องร้องอ่ะพ่อโอ ใครน่ากลัว หน้าลุงหมอน่ากลัวกว่าผีนะตอนนี้
หนูเห็นอะไรหนูเห็นอะไร
มันเป็นยังไงหนูลองเล่าการจินตนาการของหนู ตรงไหนอะ ข้างหน้า
อยู่ข้างนอกกระจกใช่ไหม
แปลกมากจริงๆอยากให้ไปพร้อมนักจิตวิทยาเด็กด้วยเนาะ
อืม
เพราะเด็กยังเล็กเหลือเกิน6 ขวบเองแล้วนี่เดินมาข้างล่างแล้วนะคะจุดที่เขาโดดลงมาทีแรกน้องไม่เคยกล้าเดินผ่านเลยค่ะ หรือเดินไปก็จะต้องมีเหตุอันหกล้มอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่เมื่อวานที่ไปกับหมอปลาก็เดินปกติแล้วดูไม่ได้กลัวด้วยไม่ได้หกล้มด้วยนะคะ ก็เลยถามว่าทำไมหนูไม่หกล้มคะลูกแห <laughs> มถามเด็กทำไมหนูไม่หกล้มคะลูกหนูบอกว่าวันนี้หนูเดินระวังค่ะหนูก็เลยไม่ล้ม แต่เด็กก็ยังยืนยันว่าเห็นเงาที่บันไดที่หน้าต่างจริงๆนะคะส่วนที่รู้จักผีสางอะไรยังไงรู้จากไหนน้องส้มโอบอกว่าแม่เคยเปิดฟังรายการผีบ่อยๆ
อื
น้องก็เลยรู้จักคำว่าผี
ม อ๋อเนี่ยซึมซับมาตั้งแต่ตรงนั้น
น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าแม่บอกว่าน้องเป็นตั้งแต่ขวบหนึ่งไง
อืม
เราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะหมอปลาก็เลยใช้มือสัมผัสพลังงานที่ตัวน้องส้มโอสัมผัสหลังเนาะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะคะลองดูค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
เหนื่อยหมอปลาไม่ไหว
เปิดแมสได้ไหมเปิดแมส กำไว้ไม่หายใจโล่ง
มันเศร้า เศร้ามากๆเศร้าที่สุดมันเศร้าแบบ มันอยู่ในหลุมดำมันมองไม่เห็นมันเศร้ามันมืดมันเศร้ามันถูกขังอะ
เออ
คือวิธีการหมอปลาคุณผู้ชมคือถ้าคนแบบตามข่าวก็จะเริ่มรู้แล้วเทคนิคหมอปลาเช็คผีจะเช็คยังไงเหมือนมีสายชาร์จอ่ะ
เออ
ก็คือหมอปลาจับคนที่เหมือนกับเห็นผีด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งให้คนที่ใกล้ชิดที่สุดรักที่สุดจับอีกด้านหนึ่งก็คือคุณแม่
เหมือนเป็นการแตะการสัมผัสอะนะ
ใช่เหมือนสื่อสารผ่านร่างกันนะคะปรากฏว่าน้องอะเฉยๆแต่แม่ร้องไห้ เนี่ยแม่ร้องไห้แล้วก็บอกเศร้ามากเห็นหลุมดำนู่นนี่นั่นหมอปลาก็เลยมาสรุปอย่างนี้ค่ะ
มาทางนี้นะ แม่ยังไม่ยก แม่ลอง
ลงพื้นที่เนี่ยยืนยันเลยนะว่าในห้องพักแล้วก็จุดที่มีคนโดดตึกตายไม่มีวิญญาณไม่มีผีแต่ที่น่ากลัวคือสัมผัสพลังงานในตัวน้องส้มโอกับแม่ก็คือ
ลองยกอ่ะ
บางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับน้องส้มโอน่าจะมาจากอาการที่แม่เป็น
มาทางนี้นะ
อาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวขอลูกกับยักษ์ ก่อนท้องน้องส้มโอ คาดว่าสิ่งชั่วร้ายน่าจะติดมากับแม่
แม่ไปไหนแล้ว
และทีนี้ส่งมาถึงลูกพอน้องเกิดมา
ทำไมเวลาน้องมองตรงหน้าต่างเนี่ยเขาจะร้องเหรอ
น้องก็เลยรับไปด้วยนี่คือคำสรุปของหมอปลานะคะ
อืม
ฟังดูค่ะ
ได้ไหมต้องตาม
ที่สรุปแล้วคือน้องเนี่ยน่าจะมีสัมผัสที่6จริงๆ
มี แต่มีแบบเนี้ยผมพูดแล้วว่าไม่มีดีฟา คือผมเชื่อว่าน้องเนี่ย เวลานอนน่ะ น้องจะต้องอยู่ในอีกภวังค์หนึ่งซึ่งภวังค์นั้นน่ะที่น้องบอกว่าน้องเห็นว่าตัวเองตาย
มันเกิดจากอะไรอะคะพี่เกิดจากที่แม่เขาเคยไปบนบานศาลกล่าวขอลูกกับยักษ์อะไรอย่างเงี้ยไหม
อันเนี้ย ล้าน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 เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คือผมบอกว่าเด็กที่บนบานศาลกล่าวอ่ะ หนึ่งนะที่ผมเจอบ่อยนะ เกิดมาพ่อแม่ต้องดูแลฟูมฟักเหมือนไข่ในหินน่ะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเกเรหรือพิเรน
อืม
วิธีหมอปลาตอนจบคืออะไรรู้ไหมเหมือนทุกครั้ง
ค่ะ ให้ไปบ้าน
ใช่ พาไปบ้านเพชรบุรี
เออ
พาไปอยู่15 วันแล้วก็จะแก้อาถรรพ์โดยการเดี๋ยวจะรับน้องส้มโอเป็นลูกบุญธรรม
อ๋อ
น้องจะหายจากการเห็นผีต้องพิสูจน์แล้วล่ะ
แต่นี่ไปด้วยเนาะก็คงพ่อแม่ประกบด้วยอ่ะเพราะเด็กเล็กอ่ะ
ไป แม่ไปด้วยแม่ไปด้วย
แม่ต้องไปด้วยอยู่แล้วเนาะ6 ขวบเองนะคะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8